บริษัทเรารับสมัครคนขับรถอยู่
ได้ครับครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อลุงเปียก
อายุเท่าไหร่แล้ว
69
ไม่แก่ไปหรอตาเขาจะ
69ไม่มีใครรับแล้ว
เอามาสมัคร ลุงเปียกมาสมัครงานไม่ใช่หรอ แล้วบอกว่าไม่มีใครเขารับแล้วไม่ได้
อยากเสี่ยงชีวิตก็ลองดู
คืออายุเยอะแต่ว่าประสบการณ์ก็คือเยอะไปด้วยถูกไหม
เยอะเยอะมาก
ขับมากี่ปีแล้ว
50 ปี
ประสบการณ์สูงนะขับให้ผู้บริหารนี่น่าจะนิ่มนวลเลย
เนี่ย ขับได้แต่ว่าผู้บริหารห้ามพูดเลย พอพูดแล้วเดี๋ยวเจอ
คุณสมบัติที่เขาเขียนไม่ได้สมัครเพราะมันต้องมีความใจเย็นนะ
อยากรับก็รับเลยนะ
อยากได้งานจริงปะเนี่ย
มีที่อื่นอยากรับอีกเยอะที่
โอ้ก็คือเขาไม่ง้อด้วย
ขับแต่รถแพงๆ
รถที่เอามาใช้ในการทำงานคือคันข้างหลังใช่ไหม
ต้องเอารถส่วนตัวมาให้ผู้บริหารใช้ด้วยเหรอได้
ใช่เพราะว่าบริษัทเราไม่มีงบ
ไม่งบก็ปิดไปเถอะบริษัท
ไม่ก็คือเราจ่ายเงินเดือนเราพ่วงว่าคุณสมบัติคือต้องมีรถส่วนตัวมาให้ด้วยแต่ทีนี้มันควรจะเป็นแบบเอาผ่าแคมรี่อะไร
ได้ เดี๋ยว รถสกปรกไม่จะเทือนนิ่ม
แล้วบนรถมีเต็นท์ด้วยเนี่ยคืออะไรสมมติไปทำงานที่ไกลๆผู้บริหารเหนื่อยปุ๊บ
นอนเต้นได้เลย
แล้วมันงานอะไรวะเนี่ย
ขึ้นไปนอนข้างบนได้เลยสองคน
ผู้บริหารกับคนขับรถนอนด้วยกัน
ไม่คนขับรถไม่นอนผู้บริหารรังเกียจรังเกียจ
คนขับรถเนี่ยต้องมีคุณสมบัติว่าต้องเป็นคนใจเย็นสมมุติว่าลุงเปียกขับรถอยู่ปุ๊บมีคนมาปาดหน้าลุงเปียกพูดเลย
ไอ้จัด
อ้าว อันนี้คือใจเย็น
เย็นแล้วได้ไหม
อันนี้คือเย็นไหม
ระดับหนึ่ง
ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นขณะขับไง
คันหน้ามันติดไฟแดงมันไม่ไปมันนั่งเล่นมือถือ
มันก็บีบแตรดิ
มันก็ยังไม่ไป
บีบก็อีก
สมมติมันเดินลงมา
เราก็เดินลงไป
ทำไมเราไม่รอ
หมดเวลาแล้วรถติดมันเล่นมือถือมันก็ไม่ถูกแล้วเราไม่ผิด
เจ้านายเขาบอกขับอย่างเงี้ยไม่ถูกใจ
เขามาขับเองไง
<laughs> เขาจ้างลุงมาไง
ว่าผมขับรถอย่างนี้เป็นความผิดของคุณ
ก็คือนายจ้างเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับคนขับ
ปรับตัว ใช่ก็รถเราอ่ะถ้าอยากขับนิ่มๆก็ไปซื้อรถนิ่มๆให้เราขับ
ข้อสุดท้ายแล้วก็คือต้องการเงินเดือนเท่าไหร่
เราพอมีพอกินอยู่ได้ไปเดือน 4-5 หมื่นพอ
<laughs> เจ้านายเงินเดือน 30,000
ทุกเจ้านายสบายกว่าเราเราลำบาก
อ๋ออันนี้ความในใจของเขาหรือเปล่า
เจ้านายนอนสบายแต่เราต้องขับรถเสี่ยงชีวิตมีอุบัติเหตุปุ๊บเราตายก่อนเพราะเราอยู่ข้างหน้า
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าชนจากข้างหลัง
เรื่องของเจ้านายแล้ว
เขาบอกเคยขับรถจนล้อหลุดจริงๆไหม
เคย
คือขับเร็ว
รถเก่า
อย่างที่เดอะฟาสเขาว่าไงเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับรถอะไรมันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยเรามันแรงกว่ารถ
ใช่
เดี๋ยวให้เขาคอมเมนต์มาแล้วกันเพราะว่าเราควรจะรับไหมกับประสบการณ์ขนาดนี้สมัครเป็นคนขับรถแต่ว่ามีรถ 5-6 คันใช่ไหม
คลิปนี้จะโดนด่า อวดรวยอีกแล้ว
สมัครเหมือนสมัครเล่นๆนะเหมือนไม่ได้ต้องการเงินดูแล้ว
ก็ไม่ได้ง้อตั้งแต่แรก